เครื่องกลึง CNC takisawa TC-1 เป็นเครื่องมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เครื่องปี 1993 ครับ control fanuc 0TC ตามผมมาเลยครับทุกคน เดี๋ยว พาไปดู รอบๆเครื่องครับ อันนี้ครับยี่ห้อเครื่อง takisawa โอซาก้า Japan รุ่นครับ TC1 ครับมาดูหน้าจอครับ control เป็น fanuc 0T ครับ เดี๋ยวพาไปดู ตู้ไฟด้านหลังครับ นี่ครับ ได spindle เป็นฟูจินะครับ นี่ครับฟูจิ ไดฟูจิ ได servo เป็นรุ่น AC นะครับ เป็นปลั๊กคู่นี่ครับปลั๊กคู่ เป็นไดรวมครับ ปลั๊กคู่ไดรวม ได servo AC ควบคุมมอเตอร์ตูดแดงครับนี่ครับมอเตอร์ตูดแดง มอเตอร์ตูดแดง ครับเมนบอร์ดเป็น 0C นะครับ นี่ครับเป็น รุ่น การ์ดสั้นครับ 0C ครับ ประมาณนี้ครับตู้ไฟ อันนี้ มอเตอร์แกน X ครับ มอเตอร์แกน X ครับต่อเลยครับ ชักเป็นรูตันนะครับนี่ครับ ชักแบบรูตัน ขนาดชัก 6 นิ้วครับเป็นเครื่องไซส์เล็กๆครับ ชัก 6 นิ้ว ป้อมมีด เดี๋ยวผมนับป้อมก่อนหยุดเครื่องแป๊บหนึ่ง 1 1 2 3 4 5 6 7 8เป็น8ป้อมมีดนะครับ ครับเดินต่อครับ เครื่องเล็กๆครับเหมาะกับกึ่งงานเล็กๆขนาดไม่เกิน diameter 150 มิลลิเมตรครับ ชัก 6 นิ้ว ตัวนี้ไม่มี tailstock นะครับไม่มียันศูนย์ มากันในราคาเบาๆครับแสนกว่าบาทครับ นี่ครับหน้า position จอที่มันไหวๆมันเป็นที่กล้องนะครับ นี่ครับหน้า position อันนี้หน้าโปรแกรม นี่ครับ อันนี้เป็นหน้ารวมครับดูโปรแกรมด้วยดู position ด้วยครับ แล้วก็หน้า offset มี work shift นะครับนี่ครับ มี work shift หน้า G หน้า W หน้า where ประมาณนี้ครับ ใครหาอยู่ ไปกลึงงานเล็กๆเหมาะเลยครับตัวนี้ นี่ครับไม่มียันศูนย์ครับ งานเล็กๆครับพวกบูท พวก ปอกสลัก เพลาสั้นๆได้ครับ เหมาะกับงานเล็กๆครับ สนใจสอบถามได้ครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องดู dimension เครื่อง รอบๆครับ takisawa TC-1 ตัวนี้รางเป็น linear นะครับ ดู nameplate นิดนึงโมเดล TC1 Machine Control Unit นี่ครับ ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มน้ำครบครับ นี่ตู้ control ประมาณนี้ครับ ครับสนใจทักมานะครับราคาเบาๆครับแสนกว่าบาท ขอบคุณครับ